วันนี้นะครับแท็กซี่ไทยนะครับ ได้เอารถมาตรวจสภาพต่อภาษีนะครับ ที่ประชาชื่นนนท์ซอย7นะครับ ประชาชื่นนนท์ซอย7นะครับเลียบคลองประปาใกล้ๆกับมอธุรกิจนะครับ ตรงนี้ ตรวจสภาพถังแก๊สนะครับ ในราคา 300 บาทนะครับ แนะนำนะครับพี่น้องแท็กซี่นะครับ การที่จะต่อ ภาษีรายปีนะครับ ท่านที่ติดแก๊ส NGV หรือว่า LPG นะครับ ท่านต้องตรวจสภาพเอาใบตรวจสภาพก่อนนะครับ เพื่อจะเข้าไปต่อภาษีมิเตอร์รายปีนะครับ หรือต่อประกันพรบนะครับ ท่านต้องเอาใบนี้ไปก่อนอันดับแรกนะครับ เพื่อจะไปต่อภาษีนะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ 300 บาทนะครับ แล้วก็พอได้ตรงนี้ไปนะครับ ท่านก็ เข้าไป ที่ขนส่งนะครับ เพื่อเอาใบนี้ไปแนบกับใบต่อภาษี นะครับ ย้ำนะครับ 300 บาทนะครับ ตรงนี้ครับ ผมก็ลืมบอกท่านนะครับ ใบตรวจสภาพนะครับ ถ้าเราได้มาแล้วเนี่ย มันก็เป็นแบบนี้นะท่านนะ เข้าไปตรวจสภาพนะครับ ท่านอย่าลืมถ่ายเอกสารสำเนารถให้เขานะครับ1ใบนะครับ1ใบนะครับ พร้อมเงิน300 บาทนะครับ เอกสารเนี่ย เขา จะติดไว้ให้เราเลยตรงนี้นะครับ ดูกล้องหน้ามันก็อาจจะ ตัวเลขมันอาจจะกลับกันนะครับ ก็คือเขาให้ มีเวลาเนี่ยตั้งแต่วันแล้วที่ไปตรวจ สมมุติว่าไปตรวจวันที่1ใช่ไหมครับ เขามีเวลาภายใน30วันนะครับ ที่จะเข้าไปตรวจสภาพได้ นั่นก็หมายความว่า ท่านตรวจสภาพวันที่1นะครับ ท่านสามารถถือเอกสารใบชุดนี้ไว้ได้ ไม่เกิน30วันนะครับ ถ้าเกิน30วันนะครับ ท่านก็ได้ไปตรวจสภาพใหม่นะครับ นั่นก็หมายความว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านตรวจภายใน วันที่1เนี่ย ก็ไล่ไปนะครับ อย่าให้เกินวันที่30 1 2 3 4 5วันที่20วันไหนก็ได้นะครับ ก็คือเกินไม่ได้นะท่านนะ ท่านที่เข้าไปตรวจสภาพ แล้วก็ใบนี้ไปแนบนะครับ กับใบ ต่อภาษีนะครับ ต่อภาษีก็จะมีสำเนา รถนะครับสำเนารถเอกสารนะครับ1ใบนะครับ แล้วก็ อันนี้1ชุดนะครับ ไปให้เขานะครับ เราสามารถไป ยื่นเรื่องได้นะครับ ที่ขนส่งนะครับ ก็ติดต่อสอบถามนะครับ เพราะว่าแต่ละที่แต่ละเดือนแต่ละวันแต่ละปีนะครับ บางจุดการเข้าไปติดต่อขนส่งก็อาจจะย้ายจุด หรืออาจจะเปลี่ยนแปลงบางจุด หรืออาจจะที่สวนผักมันก็ไม่เหมือนกัน กับที่ขนส่งจตุจักรอย่างนี้นะครับ ท่านก็ลองเข้าไปสอบถามดูนะครับ เขาจะมีโต๊ะติดต่อสอบถามต่างๆ หรือว่าสอบถาม เพื่อนพี่น้องแท็กซี่นะครับ ส่วนประกันอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลองไปถามเขาดูนะครับ ตรงตรวจตลอเนี่ยเขามีทำให้ด้วยไหมนะครับ ส่วนมากตลอเนี่ยเขาทำต่อประกันด้วยนะครับ อย่างที่ผมไปนี่ก็ต่อประกันด้วยนะครับสำหรับเอกสารนะครับ ก็จะมี ใบรับรอง ยืนยันถังแก๊สนะครับ แล้วก็เป็นผู้ ยืนยันด้วยนะครับ แล้วก็มีเลขถังนะครับ เขาจะถ่ายควบคู่มาให้เราด้วยว่าลองใบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเลขตัวถังของรถเรานะครับ อันนี้จะเป็นใบ รับรองว่าการตรวจสภาพร้านนี้เขามี มาตรฐานยังไงนะครับเขาก็มีทุกอย่างนะครับ เราก็เอาไปแนบนะครับ เวลาเราวิ่งเข้าไปตรวจช่อง1ช่อง2ของแท็กซี่แล้วก็ตัวนี้ไปวางไว้ตรง ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วก็ มันจะมีแกะ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ต้องไปถ่ายเอกสารนะครับ ถ่ายเอกสารป้ายภาษีแกะออกไปถ่ายเอกสาร1ใบให้เขาด้วยนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับสำหรับ ท่านที่เข้าไปต่อนะครับ อันนี้ได้นะครับ <coughs> ต่อมิเตอร์นะครับล่วงหน้าได้3ก่อน1เดือนนะครับ ก่อน1เดือนนะครับ ต่อมิเตอร์นะครับสำหรับต่อมิเตอร์นะครับแท็กซี่มิเตอร์เราเนี่ยต่อได้ ต่อ1ปีนี่2ครั้งก็คือ6เดือน 6เดือนต่อ1ครั้งนะครับ ท่านที่ไม่อยากไปยื่นเอกสารนะครับ ท่านที่ไม่อยากไปยื่นเอกสารเอง หรือว่าประมาณว่า เราเข้าไปเนี่ย เราก็ให้เขาเดินเรื่องให้นะครับ ก็จะมีค่าธรรมเนียม การเดินเรื่องให้เขา50หรือ100นะครับ ผมมองส่วนมากก็จะบวก100สมมติ ค่าเอกสาร50บาทอย่างนี้ก็จะเป็น100นะครับ ประมาณนั้นนะครับแต่ท่านใดที่ไม่รีบนะครับ ท่านใดที่ไม่รีบนะครับ ก็ไปทำลองเดินเรื่องเองนะครับ เพราะว่าเดินเรื่องเองเนี่ย เราก็จะ ได้ประสบการณ์ได้ความรู้ด้วยว่าตรงนี้เราเคยมาทำตรงนั้นตรงนี้นะครับ สำหรับแท็กซี่ไทยขับแท็กซี่มาเนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับ บางที่ว่า จุดต่ออยู่ตรงไหน จุดโต๊ะเขาให้ไป ดำเนินเรื่องตรงไหนนะครับ เพราะว่าแท็กซี่ไทยเนี่ยมาทำส่วนมากเนี่ย ส่วนมากก็จะจ้างให้เขาเดินเรื่องเอกสารให้ทุกอย่างนะครับ พอถึงวันเข้าไปเอาเอกสารเราก็ค่อยโทรหาเขาว่าเอกสารผมเสร็จหรือยัง ใบภาษีมิเตอร์ผมออกหรือยัง พอออกปุ๊บ เราก็ เข้ามาเอานะครับไม่โดยที่ไม่ต้องรอ ส่วนที่เราเดินเรื่องเองนะครับ เราก็ต้องนั่งรอเอานะครับ เพื่อ ประมาณว่าไม่ให้เสีย ค่าเดินเรื่องเองนะครับ เราเดินเรื่องเองนี่เราจะไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะได้รู้ความรู้ด้วยสำหรับท่านที่ ไม่รีบนะครับ อย่างผมนี่ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ไม่รอดอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่ารถเนี่ย ของผมนี่ติดฟิล์ม 80% นะ 80 นะครับ ก็ต้องได้แกะออกนะครับ ก็ต้องได้แกะออกส่วนด้านหน้านี้ ปกตินะครับ ด้านหน้านี้ก็ จะเป็น 40% นะครับ เพราะว่าผมไม่ติดข้างหน้านะครับ เพราะว่าผมทำคลิปด้วยเก็บบรรยากาศมาให้ท่านได้ดูด้วยนะครับอ่ะ ก็จะเป็นข้อมูลแค่นี้นะครับ ย้ำนะครับ ต่อตลอตรวจสภาพถังก๊าซแก๊สเนี่ย ไม่เกินใบนี้สามารถใช้ได้ไม่เกิน 30 วันนะครับ ถ้าเกิน 30 วันท่านไปตรวจสภาพใหม่นะครับนะ ก็ข้อมูลครบถ้วนนะครับ ที่ผมทำ มาแล้วก็ข้อมูลข้างต้นว่าผมไป ตรวจสภาพที่ไหนยังไงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวหรอกอันนี้จะเป็นบิลเงินสดเขาจะออกบิลมาให้เราด้วยนะครับ ท่านนี้ผมก็เข้าบ้านแล้วนะครับ ส่วนเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ เทคนิคนิดหน่อยการหาเงินทุกวันนี้หาเงินดีไหมขับแท็กซี่นะครับ ก็พอได้ท่านก็พอได้เรื่อยๆนะครับ แนะนำนะครับให้ เอาแอปเข้ามาใช้ร่วมด้วยเหมือนเดิมนะครับ ร่วมวิ่งร่วมแอป แล้วก็ใช้ควบคู่กับระบบมิเตอร์ด้วยนะครับ เราก็ แอปทุกแอปนะครับ ถ้าเราขับแท็กซี่นี่สามารถให้เลือกโหมดมิเตอร์ได้ ถ้าท่านไม่อยากใช้ระบบเหมาว่ามันกดราคามันแพง ท่านก็ ปิดโหมดเหมาไปแล้วก็ไปใช้ระบบ มิเตอร์ก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับ โหลดมาใช้เลยครับ เราไม่ต้องได้เราโหลดแอปมาเราไม่ได้เสียเงินสักบาทนะครับ เราโหลดฟรีนะครับ โหลดฟรีแล้วก็แค่เติมเงินเครดิตเข้าไปนะครับ เท่านั้นเองนะครับ เราก็มีเงินนะครับ อย่างแท็กซี่ไทยอย่างนี้อยู่ได้นะครับ ก็เพราะแอปนี่แหละนะครับ ถึงมันจะกดราคาก็ต้องทำไงล่ะท่าน คนอื่นเขาก็วิ่งนะครับ เราไม่รับคนอื่นเขาก็รับนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เราต้องปรับให้ได้นะครับแท็กซี่ไทยก็อยู่ได้อย่างนี้แหละอ่ะหิวข้าวแล้วครับ คอแห้งแล้วนะครับ ก็ไม่ได้คุยกันนานก็ถือโอกาสบอกต่างๆ กันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ